ความจริง ไม่มีแล้วใคร ที่จะรักฉันและจริง
สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็จะมา พูดเกี่ยวกับเรื่องสลากกินแบ่งรัฐบาลนะ ผลสลากกินแบ่งรัฐบาล นะครับ ก็คืออย่างนี้เลยนะครับ โอเคปะ ก็จะประมาณนี้กันเลยนะครับ ก็คือผลสลากกินแบ่งรัฐบาล นะครับ งวด 1 กุมภาพันธ์นะครับ ก็คืออย่างนี้เมื่อวานนี้นะครับท่านผู้ชม ก็คือ 2567 นะครับ ก็คืออย่างนี้เลยนะ607 นะครับ 063 นะครับ รางวัลที่ 1 นะครับ โอเคปะ รางวัล 6 ล้านบาทนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาใบนี้มาให้ดูเช็คให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเลย นะครับ โอเคปะ ก็คือวิธีการเช็คนะครับท่านผู้ชมก็จะ ประมาณนี้กันเลยนะครับ วิธีการเช็คนะท่านผู้ชมก็ ถือว่าให้ท่านผู้ชมได้รู้กันเลย นะวันที่ 1 กุมภาพันธ์ว่า ท่านผู้ชมจะถูกเลขไหนนะครับ คลิปนี้ยาวกี่นาทีละ1นาที นะครับ1นาทีเดี๋ยวผมจะทำการเช็คให้ดู นะครับว่าเป็นอย่างไร นะครับ วันนี้เรามาดูกันเลยนะ โอเคไหม <coughs> อันนี้เป็นสลากนะครับท่านผู้ชม ก็จะประมาณนี้กันเลยนะครับ อันนี้เป็นสลากนะครับโอเคปะ อันนี้เป็นสลากนะครับโอเคปะมันก็จะเป็นประมาณนี้กันเลยนะครับ อันนี้เป็นสลากนะครับ สลากออม สลากไม่ใช่สลากออมสินนะ ไม่ใช่สลากธกสนะท่านผู้ชม มันจะเป็นคนละอย่างนะท่านผู้ชม เราก็มา search หากันเลยนะครับ โดยที่เรา search หานะ ก็คือ search หา 472 6 2 5 ตรวจสลากครับ ก็คืออย่างนี้ ไม่ถูกครับผม ก็คือไม่ถูกนะครับท่านผู้ชม ก็จะประมาณนี้กันเลยนะ ไม่ถูกรางวัล นะ ซึ่ง อันนี้คือแสดงว่า อันนี้ไม่ถูกนะครับ ก็คือมันจะเป็นประมาณนี้กันเลย นะ ก็คืออันนี้ใบนี้เก็บไว้นะครับท่านผู้ชม อันนี้1ใบนะครับ ซื้อมาประมาณ2ใบนะครับ2ใบ12 ล้าน บาทนะ มหา ลาภเฮงๆรวยๆนะครับ มหาลาภเฮงๆรวยๆรวยๆปังๆนะครับ ก็คือประมาณนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้กันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูอันนี้นะครับ ก็คือ <coughs> คือ607 607 063นะครับ ก็คืออะไรรู้ไหม6 ล้านบาทนะครับโอเคปะ6 ล้านบาทนะครับ เลข3ตัวรางวัลที่1นะครับรางวัลที่1 943 454นะครับ 4,000 บาทนะครับ4,000 บาทนะครับโอเคปะ ก็จะมานี้เลยนะครับ544 591 4,000 บาทเนี่ย09นะ 2,000 บาทก็จะมานี้เลย นะแสดงว่าไม่ถูกนะท่านผู้ชม อันนี้เราสามารถ search หาดูตรงนี้ได้นะโอเคปะก็จะประมาณนี้เลย นะครับคลิปนี้กี่นาทีอ่ะ เดี๋ยวดูก่อนนะครับท่านผู้ชม ก็จะมานี้เลยนะครับ 3.52 วันนี้ไลฟ์ไปประมาณ9นาทีนะครับเพื่อให้ท่านผู้ชมได้รู้เลย นะครับโอเคปะ เดี๋ยวขออนุญาตไลฟ์9นาทีแป๊บหนึ่งเพื่อให้ทุกคนได้รู้กันเลยว่าเป็นอย่างไรนะครับให้ทุกคนเสี่ยงโชคกันเลยนะครับ ก็คือ เราเนี่ยจะ search หาอย่างไรนะครับโดยที่เรากด search หานะครับ472นะครับ472 625นะเราก็ที่คำว่า search เข้าไปแบบนี้ น่าเสียดายคุณไม่ถูกรางวัลนะครับแสดงว่าคุณไม่ถูกรางวัลแบบนี้ แสดงว่าคุณไม่ถูกนั่นเองนะครับมันจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับโอเคปะ แสดงว่า รางวัลที่ใกล้เคียงเนี่ย607 064นะกับ607 0662นะ 100,000 บาทนะครับโอเคปะ แล้วก็808 878นะ 200,000 บาท มันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับรางวัลที่2ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ <coughs> มาสรุปกันหน่อยนะครับ แสดงว่าหวยตัวนี้ใบไม่ถูกนะครับโอเคปะที่ผมไปซื้อมาก็จะเอามานี้เลย ช่วงนี้หวยกินมากครับ โอเคปะก็จะประมาณนี้กันเลยนะครับ ที่ผมพูดมาหวยกิน นะอันนี้ใบนี้ก็ทิ้งไป ใบนี้เก็บไว้นะครับไม่ต้องทิ้งนะ ก็ถ้าทิ้งก็หมดอายุไปเสียดายไป นะครับท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้กันเลยนะครับ ช่องผมก็มีการ search หาสลากนะ search หาเกี่ยวกับสลากนะครับท่านผู้ชม ก็คือเราสามารถ ดูได้นะท่านผู้ชม พีรพลมีเดีย พีรพลมีเดียเนี่ยพีรพลมีเดียเดี๋ยวผมจะให้ดู นะครับพีรพลมีเดีย นะ search หานี้เข้าไป นะพีรพลนะ พีรพลมีเดีย พีรพลมีเดียนะครับ มีเดียนะครับ อ่ะ มันกดเริ่มไม่ไปอ่ะ สลากนะครับ สลากนะครับท่านผู้ชม ก็คืออย่างนี้เลย นะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ ของ แคปไว้เลยนะ แคปไอตัวเลขทั้งหมดอะนะแคปไว้เลย นะครับ ตามนี้ครับ 971 489 613 950 96 97 65
แบบนี้ครับท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้กันเลยทุกคนจะได้รู้กันเลย
49 5 6 7
นะครับโอเคปะมันก็จะ เป็นประมาณนี้กันเลยนะครับ โอเคไหมครับ ก็คือ เขาเรียกว่าสลากนะครับโอเคปะ ก็จะวันนี้วิธีการตรวจหวยนะครับก็ ประมาณนี้กันเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้กันเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูกันเลยนะครับ คลิปนี้กี่นาทีละ7 นาทีก็ขอจบคลิปไปเพียงนี้ก่อนนะครับโอเคครับสวัสดีครับ